อิ่มละมื้อก่อน
สบายดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับ NongLat สายกินอีกเช่นเคยเนาะ เออเปิดจากก่อนนะ
สบายดีท่านผู้ชมสบายดีและสวัสดีเนาะ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะ
รู้สึกว่ามื้อนี้เช้าแฮงอันนี้
เอ๊ะเป็นอะไรวะเป็นคือบ่ช่วงมื้อนี้เนาะเป็นแบบ
เหมือนนะ เป็นจั่งใด
เออเงา
ไปไสมาก็ว่าไปแบบบ่สวง
ไปใช่มั้ยไปเฮียนมื้อนี้เฮียนมื้อแรกแต่ว่า
มื้อใดของเจ้า
ก็อืมมื้อแรกของข้อย
หลายวันของหมอ
แต่ว่าหมู่ไปหลายมื้อแต่คำแซงไปมื้อแรกเนาะ คำแซงก็ว่าจะถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งก็บ่ได้ถ่ายซ้ำท่านผู้ชมเอ้ย
เป็นจั่งใด
ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นคำแซงสิ ถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนไปเรียน ไปเรียนไปพ้อหมู่พ้อครูอยู่โรงเรียนเนาะแต่ว่ามื้อนี้อันไปผาวมาผาวเนาะเพราะว่า
มื้อแรกวะ ไปเรียนมื้อแรก
ไปช้าแหน่หน่อยหนึ่งนะก็เลยรีบร้อนไปแล้วก็ไปก็เรียนโลดบ่บ่มีชั่วโมงว่างเลยท่านผู้ชม
รีบร้อน
นั่งเรียนจนว่าเลิกเลิกแล้วก็ไปไผไปมันเนาะ
อืมเด้อ
เพราะว่ามันบ่ค่อยมีคนหลายเนาะเพราะว่าเรียนแต่ห้องสองห้องเอง เรียนไผเรียนมันแล้วก็เมือแล้วก็ฮอดเลิกโมงฮอดโมงเมือแล้วก็เลิกเมือไผเมือมันฟุดฟิดฟุดฟิดเนาะ บ่ได้อยู่เว้ากันอิหยังก็เลยก็เลยว่าเออบ่ได้ถ่ายซ้ำหั้นนะ
จะมาหยังนี่ อ้ากินของหมู่อีกแหม
เจ้าโทรยาให้ข้อยมาหา
อยู่ไส เอ้อ
มาหาแหน่มาหาแหน่
อายก็คิดฮอด นี่เอาไข่ติได้
ใครยัง
และ
แม่ยังน่ะ
อาหารอาหารแลง
ไปเด้อเด้นี่กินจนสิเบิด
พู้นน่ะ อืม เอาแล้วเนาะท่านผู้ชมเราก็สิมากินข้าวปุ้น
มากินกับปุ่นในเบิ้งมื้อนี้ฮะ ก็
บ่ได้กินโดน
บ่พอ มีกินว่ะ
โอ้ยโดน
มา สิสิสิกินกินนั่น
เอามันก็เป็นจั่งซั้นแหละข้าวปุ้นอิหยังมันสิหอม ใส่น้ำหอมใส่
บ้านจะคือ
อ้าว
กินน้ำหอมใส่กระปุก ใช้อันบวงเบียงถ้วยบวงชามโอ้ชาม
ไผเด้ ข้าวปุ้นแต่ว่ามาแต่ไสหะปทุมพรพู้นแหละ ของแซ่บเนาะ อ่ะตักเบิ่ง ฟาด
อิ่มละมื้อก่อน
อืม ใส่ใส่ใส่
มื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายท่านผู้ชมให้กินข้าวป่นให้เบิ่ง
ขนมจีนปลาทูทอดนะ
ข้าวโจร
เฮ็ดมาแต่บ้านเนาะท่านผู้ชมให้เขาฝากมาให้ กับ บุญ คือเอามันบ่แซ่บคืออยู่เพื่อนเนาะ
กินขนมจีน
อืม
แม่มาล้า
อืม อิหยังเกาะ
ขนมจีน ทางพี่น้องชาวไทยไปเลยขนมจีน
เป็นไม่กระเสะเหรอ เอาขนมจีนก็ไม่กระเสะ ตัวของเพลงอันนี้
คนละ คนละเรื่อง
อืมเหมือน เหมือนแท้
ก็ซ้ำนี่แหละ
จะได้โยกเยก อืมโดมอีกแล้ว หวาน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 
ลาด
อืม อย่างยังว่ามาหอนอยู่ เอาในอันนั้น
น้ำป่นตัวนี้
อันนั้นนั่นนั่น
น้ำป่นแม่นบ่
มันโคนได้น้ำกะทิ
กะทิบ่
ใจบ่ได้ อันแม่งอันนั้นในอันนั้นฮะ
เฮาเฮ็ดหยัง
นี่ไง
หือบ่ฮ้อวะ
อ่ะ เครื่อง มันสีสาว
โอ้ยกินโลดยังสิเช้าอยู่
แอะ ขากันถิ่มได้บัดนี้ซ้ำได้กินแล้วนี่ โอ้ อืมกินโตมอีกได้ฮะ เออลองกดเขาเนาะ จะได้โดสะ โอ๊ยโอ้ย ตะสั่ง
มาพี่น้อง กินขนมจีนนำกัน
อืมกวน
ขนมจีนจากเมืองปทุมพร
แม่ได้เห็น
ถือว่าเป็นอ่า อิหยังวะ
เอียง
เออ
เดี๋ยวกินซี่มือไม่เถากันได้จ้ะ
แม่เฒ่าฝากมาให้ลูกเขยเพิ่น
บาย
หึ
ฝากมาให้คนเดียว
เลาคือใจดีแต่ฝากมาให้ลูกเขยกิน
ของพริก โอ้ยอยู่ก่อน
อืม
อยู่ก่อน
บ่
เนาะ จะบ่หาบอกว่าซั่น
เด้อมาข้อยป้อนเจ้าคือเด้อคนละคำมันเนาะ
เออ
เออ
คนครับ
อืมคนละคำเลยเด้อ
เออเอา เอาดิ
อืมเอามันก่อน
เอาดิ ไม่เอาคนดีๆเว้ย เออโทษโทษ
เบิ่งหน้าเลย
เอา
บ่เออบ่กินซั่นบ่กิน
ยังไงมัน เอา
อืมคนละคำคือคนละคำ
เออ เออ บอกพี่ก็ได้ <laughs> เอาดิเด้ หามขายเด้อ <laughs> จะไรความรู้สึก บอก เป็นจะได้
อืม
แซ่บบ่
เอาแซ่บมันจะเป็นหยัง
เอาอีกว่าคำหนึ่ง
มึงสิบ่บ่คำหนึ่ง
เบ้ยหน่วยเดียวติขอยังป้อนจะหน่วยเดียว โอน
หักหลายก็ใส่หลายหักน้อยก็ใส่น้อย
โอ้ ก็อย่าได้หักหักตัวเองไงเด้อสัน
เจ้าบ่เขาหักบ่ เอาแนวนั้นบ่ อ้าว
เกิน
หักหลายก็ใส่หลายหักน้อยก็ใส่น้อย
พูน
คนหักกัน
พูน สดน้ำอยู่ได้ค่ะ หายเลย ป้า อืมตัดสั่งนี่ไหม มันเย็นแล้ว
มันร้อน ไวไวได้ เบิ่งสิวถ่ายไปหาเช็ดเลย เป็นสิว
อืม
แซ่บบ่
โอเค เออ
มาผู้ชม
แบบโรแมนติกได้มีคนดีดกีตาร์ให้ฟังอยู่
ยอง
เดท อืมหิวแห้งว่ะ บ่ ตรงอีหยัง
พอแล้วอิ่มนะ
ต้องไปไหนเลย อืม อร่อย แบบในคลิปบ่ อันนี้ยายกัดสนหน่อยหนึ่งอือหือจะเห็นบ่
ท่านผู้ชม
อืม จะกินแบบป้าแหวงข่อยอ่ะ
เจ้าเคยกินนะ
น่า
เอออยู่ไหน
เฮ้ย
ไหนอืม
มาเบิ่งมา อืม อืม แม่งอันนี้นี่เนาะ กับผลทานส้ม ก็สิว่าจะกินได้ครับ
แล้ว
กินเขาก็ไหม
อืม
เสียหลายเนี่ยมีแล้วพี่ บ่ทัด หมู่บ่ได้มาคันบ้านนี้ได้กิน
แซ่บสุ ว่าโอเคอยู่ เขาไม่เท่าพักมาให้อยู่ว่าโอเคอยู่
แป๊บเดียวเองเนาะเนาะ
เอ้า
อีหยังแบบอันนี้
บ่พอเศร้าหรอบ่
ยังกินให้มันเบิดตัวสิหลายมัน
พอละมั้ง ยังเหลือแต่หน้ามันพอละมั้ง
เอาหามันแซ่บเลย
โอ้ ของหวานนี่แหละท่านผู้ชม
เอากินกินของข้าวเราต้องกินของหวาน กินให้มันครบห้าโมง
เบิ่งหน้า เบิ่งหน้า มีแต่สิวอื้อ
โอ้ย
หน้าข้อยยัง
จะมาจะลำหน้าเจ้าแน่
หน้าข้อยยังสิขาวกว่า อีหลีเด้อหน้าข้อยกับหน้าเจ้าจะเบิ่งไหม เจ้า
เอาเลย
เก้อ ขี้ร้ายอีหลี
แบบ ว่าตัวเตะต่อ
หาคาราเต้ต่อบ่
เอาสิบอก
บ่ เอาละท่านผู้ชมเฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้เฮามากิน อ่าขนมจีนเนาะหรือว่าข้าวปุ้นเนาะ
ข้าวปุ้น
อยู่นำน้องเนาะอยู่ห้องเพิ่นนี่แหละเพิ่นโทรให้มาหาก็มากิน
ข้าวโจ้
กินแล้วแล้วก็สิกลับเมื่อห้องคืนเนาะ สิเมื่อหาเราถ่ายคลิปเนาะหาคำแซงบ่ทันได้คลิปมื้อนี้ บ่รู้ว่าสิได้คลิปหยังเนาะ เมื่อหาอยู่เมื่อห้องพุ่นแหละเมื่อหาเสี่ยวเนาะ เมื่อถ่ายอยู่ห้อง
แต่ว่าบ่กิน สุดท้าย แซ่บบ่
เอาเนาะบัดนี้เราก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ท่านผู้ชม สำหรับช่องนี้ก็เป็นช่องคำแซง
ช่องคอย
บ่เห็นปากเห็นดอกช่องจ้ะ
เอากระฝากเดี๋ยวรีวิวให้เด้
สิมาพากันช่องใจจะก็เว้าหลายแหน่ แต่ให้แต่ข้อยเว้า
ให้จะดึงช่องให้
และท่านผู้ชมเราก็จะได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก
พบกันคลิปหน้า
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราเด้อท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าบาย อินเสิร์ต